ข่าวด่วนกันทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโดนอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับคุณพ่อสุทินคลังแสงเนี่ยแซวแบบนี้ครับ
ยัง
พ่อว่าได้ก่ออุ้งยิงยังได้ก่อ
บอกว่าไปเป็นนายกเราคือมีเวลามาลองเพลงอยู่เลย นายกเราคือมีเวลามาลองเพลงอยู่เลย
ล่าสุดครับทุกคนเมื่อคืนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับพ่อโจครับก็ถูกรับเชิญนะครับไปงานมินิคอนเสิร์ตเป็นงานกฐินนะครับเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนนะก็ถูกนะครับอดีตรัฐมนตรีนะครับทุกคนอย่างท่านสุทินคลังแสงครับแซวนะครับทุกคนว่าเอ้าไม่ไปเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเหรอมารับงานร้องเพลงแล้วเหรอนะครับเรียกได้ว่าทำเอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับขำไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนแต่สิ่งที่หลุดโฟกัสนั่นก็คือความนอบน้อมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งไม่ต้องมีใครบอกน้องครับอุ๋งอิ๋งลงไปนั่งนะครับทุกคนอย่างนอบน้อมครับทุกคนเวลาคุยกับผู้ใหญ่อันนี้สิ่งที่อิมหลุดโฟกัสนะครับนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดทั้งหมดทั้งมวลนะครับและเมื่อคืนนี้น้องก็เต็มที่จริงๆในงานมินิคอนเสิร์ตของท่านสุทินคลังแสงและเมื่อคืนนี้ก็มีทางด้านพ่อเฉลิมพลมาราคำด้วยใช่ไหมครับที่ไปร่วมงานเรียกได้ว่าเชิญแต่เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับพ่อโจครับทุกคน entertain บนเวทีแบบน่ารักมากๆและเขาทั้งคู่คือตอนนี้พ่อโจเนี่ยปล่อย ดี เอ็น เอ มาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเต็มที่แล้วครับทุกคนและตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บนเวทีนะโอ้โห entertain เก่งแล้วก็พูดเก่งพูดตลกด้วยเป็นหมอลำที่เล่นตลกได้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนก็ทำเอาถูกอกถูกใจนะครับคนด้านหน้าเวทีเนาะเมื่อวานนี้เป็นงานแบบ private นะทุกคนก็จะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะทุกคนมานั่งชมหมอลำนะครับมานั่งชมอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจครับทุกคนเมื่อคืนนี้ก็สุดยอดมากๆเลยแล้วก็ลูกสาวก็ยังเป็นคนนอบน้อมอยู่เหมือนเดิมเวลาเจอผู้ใหญ่น้องลงไปนั่งอยู่กับพื้นนะครับทุกคนในขณะที่พ่อโจถ่ายคลิปเอาไว้นะคือสิ่งที่อิมเห็นเนี่ยคือสิ่งที่มันไม่ต้องมีใครบอกน้องอะทุกคนมันคือความนอบน้อมของน้องนะครับคือความนอบน้อมคือความอ่อนหวานคือเสน่ห์ของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเนาะซึ่งใครก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่แซวเอ็นดูเมตตาครับทุกคนเพราะว่าด้วย story เรื่องราวของน้องครับความเป็นไปเป็นมาของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนที่ถูกพูดถึงกันอย่างโจษขานกันเลยทีเดียวนะครับด้วยความกตัญญูของน้องเนาะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยให้การเอ็นดูน้องเป็นพิเศษนะครับทุกคนเมื่อคืนนี้โอ้โหได้เห็นบรรยากาศไปแล้วเนาะทุกคนน้องก็มาในชุดแบบว่าชุดจ้ำนะชุดจ้ำสูทแบบสวยงามเลยสีครีมนะแล้วก็มากับพ่อโจแล้ววันนี้พ่อโจก็บินมาที่ Workpoint ต่อและคืนนี้ทุกคนอย่าลืมนะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแสดงมินิคอนเสิร์ตของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยใช่ไหมครับทุกคนอยู่ที่ตั้งยี่สุนซูเปอร์สโตร์เนาะใครที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องด้วยช่วงเย็นเห็นบอกว่าเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกาใช่ไหมครับทุกคนตอนนี้รูปอุ๋งอิ๋งนะครับขึ้นเต็มเมืองอุดรเลยนะครับทุกคนเนาะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่อุดรเนี่ยได้ดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสองรอบด้วยกันเลยนะมีเดือนพฤศจิกายนด้วยอยู่ที่ ในห้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอุ้มอิ้มข่าวกระแสจะอัปเดตให้กับทุกคนได้รับทราบกันกันแล้วกันนะครับในส่วนของรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครับทุกคนตอนนี้ยอดกดไลค์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะแตะหมื่นแล้วทุกคนไปปั๊มไปกดไลค์กันเยอะๆครับทุกคนไปกดกดกดนะครับทุกคนสำหรับ รูปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะอ่ะก็เลยเอาบรรยากาศน่ารักน่ารักความอ่อนน้อมถ่อมตัวเนาะของอุ๋งอิ๋งมาฝากทุกคนนะครับอย่างที่บอกว่ารอบที่แล้วเนี่ยน้องก็โดนชมไปนะจากทางด้านกระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหมครับที่มีเด็กผู้หญิงคนนึงใส่หมวกแล้วก็มาเช็ดโต๊ะให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นั่งกันต้อนรับแขกนะครับทำหน้าที่แทนพ่อโจได้อย่างดีเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเอ็นดูแล้วเขาก็โอ้โหจนเขาได้ออกมาโพสต์เลยนะว่า ตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าเป็นอุ๋งอิ๋งนะเห็นเด็กคนนึงนะสวมหมวกนะครับแล้วก็หาพอเห็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ยหารีบหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ้าเนาะมาเช็ดโต๊ะเออหาผ้าเนี่ยมาเช็ดโต๊ะครับทุกคนแล้วก็แบบ โอ้โหใครจะไปคิดว่าอุ๋งอิ๋งจะทำอย่างนั้นมันเป็นความอัตโนมัติของน้องครับทุกคนที่น้องเนี่ยมันเกิดขึ้นกับกับอุ๋งอิ๋งที่ถูกปลูกฝังมาแบบนี้นะครับพ่อแม่เขาสอนมาดีนะอย่างพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยก็ปลูกฝังลูกสาวมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่ห่วงไม่ห่วงเรื่องไม่ติดว่าตัวเองเป็นศิลปินดังอ่ะน้องก็จะทำตามที่ตัวเองแบบ ที่มันเกิดขึ้นน่ะนะทุกคนไม่รู้ว่ารู้ว่าตัวเองดังแล้วหรือเปล่าสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะทุกคนนะก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องแล้วก็ ในส่วนของ งานประกาศผลคมชัดลึกครับทุกคนอิมคาดว่านะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คงจะสองปีซ้อนอีกเช่นเคยถ้า เอฟ ซี แฟนคลับรวมพลังกันแบบนี้นะครับอย่างอย่างเมื่อวานก่อนนี้เนาะอย่างที่บอกว่ามีศิลปินท่านหนึ่งที่ยอดไลค์สูงมากแต่พอ เอฟ ซี แฟนคลับรู้ข่าวนี้ก็คือโอ้โหแห่กันไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆจนทำให้นะครับทุกคนยอดไลค์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยในคมชัดลึกเนี่ยครับทุกคนเนาะปังมากจริงๆแล้วก็ตอนนี้แตะหมื่นแล้วแหละทุกคนก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับให้น้องได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดสองปีซ้อนไปเลยเด้อนะครับทุกคนเนาะตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเห็นเห็นบอกว่างานเมื่อคืนนี้เนาะทุกคนก็คือมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมน้องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสุทินหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปร่วมงานเนี่ยก็ชื่นชมในเรื่องของเสียงร้องของน้องนะครับแล้วก็การ entertain บนเวทีนะเห็นไหมครับงานนั้นคืนอุ๋งอิ๋งเอาอยู่ทุกงานครับทุกคนเนาะขอแค่แบบน้องมีเสียงอ่ะน้องแบบน้องใช้เสียงทุกวันจริงๆต้องบอกแบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของงานของน้องแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดนี้ นับถอยหลังเลยอีกสองวันเท่านั้นนะครับสาวสำน้อยคอยฮักก็เตรียมที่จะปล่อยแล้วนะครับทางสาวน้อยอ่าสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะทุกคนก็รอติดตามกันเชื่อว่าตอนนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆที่นะครับต่างประเทศต่างๆก็เฝ้ารออยู่กับเพลงนี้เตรียม react กันได้เลยนะครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ลูกสาวขอให้ปังๆแล้วก็พิมพ์อิมก็รอปั่นวิวนะครับรอแชร์รอเชียร์อยู่สำหรับเพลงของลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเพลงที่ เอฟ ซี แฟนคลับหรือว่าด้อมน้องรอคอยจริงๆนะครับอยากจะอ่าอยากจะแบบว่าเชียร์อยากจะปั่นอยากจะทำให้หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวตามที่อุ๋งอิ๋งขอแล้วนะครับน้องบอกว่าขออะไรไม่เยอะนะพ่อพ่อแม่แม่ขอหนึ่งวัน หนึ่งล้านวิวก็พอนะลูกสาวบอกอย่างนั้นนะครับทุกคนอ่ะก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องเก้าโมงครับทุกคนวันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวเราจะมาเมาส์มอยเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันอีกทีเดี๋ยวอิมจะมา reaction กันอีกทีนึงครับทุกคนอย่างที่บอกว่าต่างชาติเนี่ยก็เริ่มมาคอมเมนต์อุ้มอิมแล้วนะหลายๆช่องเลยก็แบบอุ๋งอิ๋ง Amazing อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเขาก็คงจะเฝ้ารอเพลงอุ๋งอิ๋งอยู่นะสำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักก็ใกล้จะได้ฟังกันแล้วแหละก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะรอติดตามรอเชียร์รอแชร์กันนะครับทุกคนวันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับนานๆทีลูกสาวจะปล่อยเพลงนะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะเมื่อคืนนี้เห็นบอกว่าร้องเพลงด้วยนี่ใช่ไหมครับน้องได้มีการร้องเพลงนี้บนเวทีด้วยนี่ใช่ไหมสำหรับสาวส่ำน้อยคอยฮักเนาะก็ฝาก ผลงานกันไป ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจเนาะให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝากพ่อแม่ๆนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยใครที่จะเดินทางไปเจออุ๋งอิ๋งวันนี้เนาะที่อุดรโหไกลเหลือเกินกรุงเทพอุดรคงจะไปไม่ทันจริงๆสำหรับอุ้มอิ้มแล้วก็ฝากพ่อแม่ๆเก็บภาพมาฝากด้วยส่งแชทมาส่งกันมาเยอะๆนะครับในด้อมอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะใครที่ยังไม่ได้เข้าด้อมอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ฝากเข้าไปกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนครับ